สวัสดีนะครับทุกๆคนวันนี้นะครับเราจะพามาต่อกันเนาะหลังจากเดินขึ้นสะพานโชคดีนะครับ EP 2นะวันนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ หลังจาก เราเดินขึ้นมาจากที่สะพานโชคดีนะครับ แล้วเราก็ไปต่อที่ทางรถไฟสายมรณะนะครับ ซึ่งประวัติความเป็นมาเนี่ยนะครับจะเดินเข้ามาตรง ทางหน้าอุโบสถนะครับ แล้วก็จะเจอ ทางขึ้นนะครับ จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งท่านเจ้าอาวาสนะครับได้ ทำไว้นะครับให้ เราได้ไปศึกษาเกี่ยวกับท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปนะครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ซึ่งประวัติความเป็นมานะครับสมัยนั้นสมัยสงครามโลกครั้งที่2นี้นะครับ ก็ ชาวญี่ปุ่นนะครับได้กู้เงินจากประเทศไทยนะครับ ทั้งหมด 4 ล้านบาท นะครับ แล้วก็สร้างในปีพ.ศ. 2485 นะครับ แล้วก็เสร็จในปี 2486 ก็ใช้แรงงานประมาณ 61,700 คนนะครับ ซึ่งเป็นเชลยศึกของเป็นชาว สหรัฐอเมริกา อินเดีย อังกฤษ นิวซีแลนด์ ฟินแลนด์ แล้วก็ฮอลแลนด์นะครับ ก็มาร่วมสร้างตามสโลแกนที่ว่า 1 ไม้หมอน 1 ชีวิตนะครับ ซึ่งยาวทั้งหมดประมาณ 415 กิโลนะครับ ซึ่งอยู่ในประเทศไทยนี้ประมาณ 303 กิโลเท่านั้นเอง ซึ่งณตรงที่ผมยืนอยู่เนี้ย โอ้ยเหนื่อย เขาจะเรียกว่าสถานีท้องช้าง ซึ่งต่อจากสถานีน้ำตกนะครับ ความสมบูรณ์ก็ประมาณ 60-70% นะครับ เป็น ยังอยู่ในรอยประวัติศาสตร์ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ซึ่งความสมบูรณ์เนี่ยของรางรถไฟเนี่ยก็ยังอยู่ดีนะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านนู้นเนาะ ซึ่งจะมีจุดชมวิวนะครับ ที่ท่านเจ้าอาวาสได้สร้างขึ้นเนาะให้เราได้ มาเช็คอิน มากดไลค์กดแชร์กันได้ที่หน้าตรงนี้นะครับ นี่บรรยากาศ ข้างบนนะครับ ก็ สวยงาม ให้เรามาได้มาถ่ายเซลฟี่กันนะครับณตรงนี้เนาะ เป็นบรรยากาศ ธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ใน ช่วงมุมของไหล่เขา ซึ่งความสมบูรณ์นะครับ ก็ยังอยู่ประมาณเนี่ยตามข้างหลังด้านหลังที่ผมได้เห็นผมเนี่ยคือตรงเนี้ย ที่อยู่ในสร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นี้ก็อย่างที่กล่าวนะครับมาข้างต้นนะครับ คือ 415 กิโล อยู่ในประเทศไทยเนี่ย303 กิโลจุด303.95 กิโลนะครับ ที่เหลือจะอยู่ในประเทศพม่า ซึ่งเป็น 23 ในสถานีที่อยู่ในประเทศไทย ซึ่งณตรงนี้ต่อจากสถานีน้ำตก ชื่อว่าสถานีท้องช้าง แล้วไปสุดที่ด่านเจดีย์3องค์ และส่วนมากนี้จะอยู่ในเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับจมน้ำอยู่ ซึ่งมันจะไปสุดที่สถานีตันบูชายักษ์ในประเทศพม่านะครับ ก็ใครว่างๆก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ที่ณวัดพุทธเคียนนะครับอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้นะครับ